นี้มีเทคนิคนะครับ เทคนิคในการที่เราจะเลี้ยงแกะนะครับ เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะว่า มือใหม่นะครับ หรือมือเก่าเนี่ยเราควรจะเริ่มจาก แกะสาวหรือว่าแม่พันธุ์ดีนะครับผม ยังไง ต้องพิจารณาเอานะครับ ว่าเราเหมาะสมกับแกะสาวหรือแกะแม่พันธุ์นะครับ ว่าที่ฟาร์มเราลักษณะแบบไหนนะครับ ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวแพะแกะนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำนะครับ การเริ่มเลี้ยงแกะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ บางกลุ่มบางพวกนะครับ ที่งบน้อย ส่วนใหญ่ก็จะเอาแกะสาวไปเลี้ยงนะครับ เพื่อศึกษาพฤติกรรมนะครับผม เพื่อศึกษาว่าเขาเลี้ยงง่ายไหมนะครับ เลี้ยงยากไหมเหมาะกับเราไหมนะครับ ถ้าไม่เหมาะเราหยุดเลี้ยง ก็ขาดทุนไม่เยอะครับผม แต่ถ้าเกิดมันเหมาะปุ๊บ เราเลี้ยงต่อได้เลยนะครับผมโดยเอา แม่พันธุ์สาวที่เราซื้อมาเป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ หรือไม่ก็ขายออก แล้วประสบการณ์เรามีแล้วนะครับ เราก็จะ ไปเอาแม่พันธุ์ท้องแม่พันธุ์ลูกติดมาเลี้ยงได้เลยนะครับ เพื่อเริ่มนับหนึ่งนะครับผม ส่วนมือใหม่อีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมก็การซื้อแม่พันธุ์นะครับ แม่ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ทั้งแม่ท้องแม่ลูกติดนะครับ ผมแม่โครงสร้างดีๆนะครับ พร้อมเป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ วิธีนี้ลงทุนสูง กว่าแกะสาวนะครับ ผมเพราะว่าแม่พันธุ์ราคาจะสูงกว่าแกะสาวนะครับ วิธีนี้นะครับ แนะนำให้คนเลี้ยงที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ จะมีประสบการณ์จากการเลี้ยงแกะสาว หรือว่า จะมีประสบการณ์ จากการเลี้ยงมาเป็นเวลานานนะครับ โดยเลี้ยงแกะฝูงทั้งยืนโรงและ ปล่อยเลี้ยงนะครับ วิธีนี้ลงทุนสูงนะครับสำหรับมือใหม่ แต่ได้ผล คุ้มค่าและชัดเจนนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำค่อยๆหาแม่แกะที่ราคาเบาๆนะครับ ที่พ่อค้าเขาขายราคาเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปยกนะครับ ไม่ต้องไปยกชุดยกฝูงมา เพราะว่า เรายกชุดยกฝูงมาเราก็จะได้แกะที่มีตำหนิติดมาด้วยนะครับ พยายามคัดเอาครับ คัดสวยๆ คัดที่ท้องๆ คัดที่ว่ามันเป็นแม่พันธุ์หลักของเราได้นะครับ พวกนี้ แล้วผลผลิตจะออกมาได้เร็วครับ เราซื้อแบบท้องมาเลย หรือว่าลูกติดมาเลย เราเลี้ยง3 เดือน 5 เดือนเราได้ขายลูกแล้วครับ สำหรับลูกติดนะครับ แต่ถ้าท้องปุ๊บเราเลี้ยง3 เดือน 5 เดือนเราได้ลูกแน่นอน แล้วก็เลี้ยงต่ออีก 2-3 เดือนเราได้ขายลูกได้เลยนะครับผม แต่วิธีนี้ลงทุนสูงนิดนึงนะครับ ข้อดีข้อเสียก็คือนะครับ ซื้อแกะสาวลงทุนน้อยนะครับผม เพื่อหาประสบการณ์นะครับผม ส่วนซื้อแม่พันธุ์นะครับ ลงทุนสูง สำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วนะครับคืนทุนไวนะครับผม หรือใครจะข้ามช็อตไปนะครับ ไม่มีประสบการณ์ซื้อแม่พันธุ์มาได้เลย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เลี้ยงอย่างดูแลเขาใกล้ชิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ข้อแตกต่างกันอีกวิธีหนึ่งนะครับคือ แม่พันธุ์นะครับ เราซื้อมา5ตัว10ตัว20ตัวนะครับ เราไม่รู้ว่าอายุเขา เท่าไหร่นะครับผม บางคนอาจจะรู้ว่าเปิดฟันดู1คู่คือ1ปีนะครับ2คู่คือ2ปีนะครับอันนี้คืออายุ แต่อายุการใช้งานเขาบางตัวเนี่ย1ปีเขาไม่ได้ให้ลูกตัวเดียวนะครับบางตัว2ปี3ปีถึงจะเริ่มให้ลูก บางตัว3ปีให้ลูกแค่2ตัว บางตัว3ปีให้ลูก5ตัวก็มีแล้วแต่นะครับอันนี้เราไม่รู้ประวัติเขานะครับ ว่าเขาเป็นมาอย่างไงแล้วก็ ต้องตรวจโรคก่อนเข้าฟาร์มนะครับตรวจเลือดนะครับโรคแท้งนะครับ ส่วนแกะสาวส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยเป็นไรนะครับแกะสาวเพราะว่าเขายังไม่ได้ผ่านการผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์มา เราไม่ต้องตรวจก็ได้นะครับถ้าเป็นแกะสาวที่ยังไม่ผ่านการผสมพันธุ์นะครับผมเราจะมาตรวจพ่อพันธุ์ที่ว่าจะทับเขาอีกทีในตอนที่ว่าเราจะทับนะครับผม อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ แม่พันธุ์แกะนะครับ แม่พันธุ์แกะเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขามาจาก สภาพไหนบ้างนะครับผม มีลูกมากี่ตัวแล้วนะครับเราไม่รู้นะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ย จะอยู่กับเราได้ประมาณปี2ปีนะครับส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ก็จะมีบางตัวที่อยู่กับเราได้ยาวๆนะครับ ส่วนแกะสาวนะครับผม อยู่กับเราได้ยาวๆครับถ้าเรา เลี้ยงเข้ามาดีเรารู้พฤติกรรมเขาตั้งแต่เล็กนะครับแกะสาว เรารู้ว่าตัวนี้ดื้อไม่ดื้อเรารู้ว่าตัวนี้มันเป็นแบบ เราก็จะเลี้ยงเขาได้เลยนะครับ ประวัติเราก็ทำเองได้นะครับสำหรับแกะสาวนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์กับแกะสาวนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงก็ลองเช็คดูครับว่าแบบไหนมันเหมาะสม กับตัวเรานะครับและฟาร์มของเรา โอเคครับผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะ ลงคลิปไว้นะครับยังไงก็ฝาก พี่ๆน้องๆสายแพะแกะทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เผื่อมีอะไรดีๆเราก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับความรู้และก็ เทคนิคและแท็กติกต่างๆนะครับในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ โอเคครับผม